คุณโอริโอบอกว่าอันนี้สนุก คืออัลกอที่ได้บางเคสมันเหนือชั้นมาก แต่ว่าบางเคสเราอยาก specific ในบาง process อันนี้หมายถึงคุยกับ เอ ไอ ป่ะ ผมเห็นหลายคนเลยก็ใช้ เอ ไอ เหมือนเป็นเหมือนเป็นเพื่อนช่วยคุยอ่ะ เหมือนเป็นแบบเราอยากจะ bounce ไอเดียว่าเฮ้ยมีประมาณนี้มึงมึงมึงลองลองมาฟังหน่อยแล้วติชมหน่อยว่าไอเดียกูเป็นยังไงอะไรคือคือตอนก่อนหน้านี้ คือเราจะต้องไปหาเพื่อนที่รู้เท่าๆกับเรามาถูกป่ะบางบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบลึกนิดนึงต้องมีความรู้คณิตศาสตร์ต้องมีความรู้ฟิสิกส์ต้องมีความรู้วิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้เราถึงจะสามารถคุยกันได้รู้เรื่องแต่ว่า เอ ไอ เนี่ยมันทำตัวเหมือนว่ามันจะรู้ทุกเรื่องก็เลยสามารถว่าเอ้ย เอ ไอ กูมีไอเดียประมาณนี้ว่ะมึงคิดว่ายังไงวะดีจริงหรือเปล่าสามารถเอาใช้ได้จริงหรือเปล่าว่า เอ ไอ มันก็จะคุยกับเราได้แหละแต่ว่าปัญหาคือว่าบางทีแล้วเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอสิ่งที่มันตอบเราออกมาเนี่ยมันละเมอมันเพ้อเจ้อมันมโนแค่ไหน โดยเฉพาะกับบางเรื่องที่เราไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้นก็แล้วกันอันเนี้ยโดยโดยเฉพาะนะสังเกตได้เห็นชัดมากๆว่าบางทีคือผมจะเอาเรื่องที่ผมรู้อยู่แล้วเนี่ยที่ผมรู้รายละเอียดอยู่แล้วว่ามันคืออะไรเนี่ยลองไปถาม เอ ไอ ดูว่าเอ้ยมึงมึงช่วยอธิบายให้กูฟังคร่าวๆเนี่ยสรุปมาให้ฟังเนี่ยว่า topic นี้เป็นยังไงเสร็จแล้วก็นั่งอ่านก็เลยรู้เลยว่า เอ ไอ แม่งมั่วเยอะมากคือสิ่งที่มันตอบมาแล้วมาอธิบายมาเนี่ยมันถูกบ้างผิดบ้างที่แย่คือจุดนี้แหละคือมันถูกบ้างผิดบ้างบอกเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ถูกกว่าแล้วเราก็เลย assume แบบว่ามันคงถูกทั้งหมดซึ่งไม่ คือมันจะมีแอบมั่วแอบมโนแอบเพ้อเจ้อฝังลงมาอยู่ในนั้นบ้างแล้วเราบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เชี่ยวชาญกับเรื่องที่เราถามขนาดนั้นน่ะ คือเราจะไม่รู้เลยว่ามันเอาความมโนแทรกเข้ามาอยู่แล้วเราก็เออเชื่อมันไปทุกอย่างซึ่งแบบน่ากลัวมาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตอนที่เราเอาเรื่องที่เราไม่ได้เชี่ยวชาญไปถามมันน่ะเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะว่าตรงไหนเชื่อได้ตรงไหนเชื่อไม่ได้ตรงไหนมโนตรงไหนเรื่องจริงอันนี้แหละน่ากลัวนะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่ว่าคนที่อยากจะ research หรือว่าคนที่อยากจะหาความรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วไปถาม เอ ไอ ตั้งแต่แรกเนี่ยผมว่าอย่าทำได้แหละถ้าเกิดว่าคุณคุณจะเริ่มจากการถาม เอ ไอ บอกให้สรุปหัวข้อแบบนี้มาให้ฟังหน่อยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะต้องให้มันแนบซอสมาด้วย ว่าคุณไปเอาไอ้ไอ้ความรู้เรื่องนี้มาจากไหนคุณแนบแหล่งที่มาความรู้มาให้ด้วยว่าฉันจะไปหาไอ้ความรู้เรื่องนี้หาอ่านเพิ่มเติมได้จากที่ไหนแล้วคุณก็ไปตามแหล่งความรู้ที่มันให้มาดูไปว่าอ๋อเออเออเออตรงนี้มันมาจากหนังสือหนังสือเขียนตรงกับ เอ ไอ แปลว่าอ่าเชื่อถือได้ตรงนี้เขียนตรงกับในวิกิพีเดียแปลว่าอ่านไม่ได้เชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรอย่างนี้แหละสิ่งที่ผมรู้สึกว่าน่ากลัวเนี่ยก็คือว่าบางทีคือคนคุยกันแล้วเสร็จแล้วก็ถามใน Facebook ใน Twitter หรือแม้กระทั่งใน ไลน์ ใน Discord อะไรพวกนี้เวลามีคนมาตั้งคำถามเสร็จแล้วคนก็จะก๊อปคำถามไปเสร็จแล้วก็ไปโยนให้ เอ ไอ เสร็จแล้วก็ เอ ไอ ตอบมายาวๆเลยแล้วก็ก๊อปลากปืดมาเสร็จแล้วก็เอามาคอมเมนต์ตอบแล้วบอกว่าอันนี้ ChatGPT บอกมานะครับแบบ เหรอ เราจะอยู่ในสังคมแบบนี้จริงๆเหรอ คือเราจะอยู่ในสังคมที่มนุษย์ถาม แล้วมนุษย์สองเอาคำถามก๊อปไปถาม เอ ไอ แล้วเอามาแปะให้มนุษย์หนึ่งอ่านจริงๆเหรอ คือคือถ้าเกิดมนุษย์หนึ่งอยากได้แบบนั้นตั้งแต่แรกเนี่ยเขาเอาไปถาม เอ ไอ แต่แรกแล้วผมว่าอย่าเลย นะครับเป็นความหวังดีที่ อาจจะไม่สร้างให้เกิดประโยชน์ขนาดนั้น เพราะว่า คำตอบของ เอ ไอ มันเชื่อไม่ได้ขนาดนั้น คือลองดูนะวันหลัง ถ้าเกิดว่าถาม เอ ไอ ไปแล้วแต่แล้วมันตอบมาเนี่ย ให้ถามกลับมันไปอีกทีหนึ่งว่ามั่นใจหรือเปล่า หรือลองพูดไปเปรยๆว่าเฮ้ยผมว่ามันมีผิดบางจุดนะ แล้วบางที เอ ไอ มันจะรู้ตัวว่าเอ้ยเอ้ยโทษครับโทษครับตรงนี้ผิดจริงๆแล้วตรงนี้ต้องเป็นแบบนี้ เมื่อกี้กูมโนมาอะไรแบบนี้เป็นแบบนี้แทบแทบทุกครั้ง ว่าถ้าเกิดเราไปสะกิดมันนิดนึงนะ เอ ไอ บอกโทษครับผิดครับผิดครับเดี๋ยวแก้ให้ครับทุกรอบ แปลว่าจริงๆแล้ว เอ ไอ แม่งก็ไม่ได้มั่นใจกับคำตอบที่มันตอบมาขนาดนั้น เอ ไอ แม่งแม่งไม่ได้มีจุดยืนอะไรเลยสะกิดนิดเดียวปุ๊บแม่งยอมเลยโทษครับผิดครับอะไรเงี้ยบอกโอ้ อย่าเลย อย่าอยู่กับสังคมแบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่ เอ ไอ พูดไม่ได้ถูก ถูกบ้างผิดบ้าง ต้องฟังหูไว้หู ฟังจาก เอ ไอ แล้วต้องหาคำตอบต่อเองด้วยต้อง verify เองว่าถูกหรือผิด ซึ่งซึ่งเอาจริงเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นเยอะมากก็แหละว่าถ้าที่ผมใช้มาก็แล้วกันจะใช้เยอะอยู่สองเจ้าคือเอ่อ ChatGPT กับ Grok ถ้าเกิดบอกให้มันแนบซอสมาด้วย มันจะแนบลิงก์มาด้วยทุกครั้ง บอกว่าเอ้ยเรื่องนี้นะครับที่ผมได้ความรู้แบบนี้เนี่ย อันนี้ได้มาจากลิงก์นี้นะสามารถเข้าไปอ่านต่อได้อะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันถูกตลอดไหมไม่ แต่ว่ามันช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะมาก ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจเยอะแล้วตอนแรกคือผมปฏิเสธเลยว่าผมจะไม่ research ผมจะไม่หาข้อมูลด้วย เอ ไอ เด็ดขาดเพราะว่ามันมั่ว แต่ว่าตอนนี้ เอ ไอ แทบทุกเจ้าเลยเนี่ยมันมีฟังก์ชันที่สามารถ อนุญาตให้ เอ ไอ มัน search ในอินเทอร์เน็ตได้แล้ว แล้วมันก็จะแนบลิงก์มาบอกว่าเอ้ยเนี่ยผมไป search ลิงก์นี้มาแล้วมันเป็นแบบนี้ครับสรุปมาให้เรา ซึ่งซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ทำได้ดีมากๆ ไป search ข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตเยอะๆแล้วสรุปมาให้เราฟัง ซึ่งซึ่งอันนี้มันคือกระบวนการที่เราทำอยู่แล้วที่ผมทำอยู่แล้ว เวลาที่ผมจะหาความรู้อะไรก็คือว่าไป Google Wikipedia หรือว่าไปหาหนังสืออ่านถูกปะ ซึ่งอันนี้ เอ ไอ มันสามารถ automate กระบวนการพวกนี้ให้เราได้ มันสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากรู้เรื่องนี้แล้วเราจะต้องไปหาอ่านจากไหน บางทีคือเรา Google ไปแล้ว มันก็มีลิงก์ขึ้นมาหนึ่งร้อยลิงก์เลยแบบเฮ้ยลิงก์ไหนดีวะ หนังสือบนโลกนี้มีอยู่เป็นสิบเล่มหลายร้อยเล่มอะไรแบบนี้แล้วกูต้องอ่านหนังสือเล่มไหนอะไรเงี้ยกระบวนการสรุปแบบนี้แหละที่ถือว่าเป็นผู้ช่วยวิจัยเนี่ยผมผมมองว่าเป็นอะไรที่ work มากๆ และเป็นฟังก์ชันที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วในเรื่องของ เอ ไอ กันแล้วกัน คือคืออันนี้ผมให้คำขาดไว้เลยว่า ทุกอย่างที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง ผมไม่ได้เอามาจาก เอ ไอ เฉยๆ ผมไม่ได้ว่าเอ้ย เอ ไอ พูดแบบนี้แล้วเอามาทำสไลด์แล้วเอามาเล่าให้ฟังต่อเลย จะไม่มีแบบนี้เด็ดขาดเพราะผมไม่เชื่อ ไม่เคยให้ความเชื่อมั่นกับสิ่งที่ เอ ไอ พูดเลยสักครั้งหนึ่ง นะครับ